แล้วแฟนคุณเป็นคนการันตีทุกอย่างให้คุณมาเนี่ย เขาสามารถยกเลิกวีซ่าของคุณได้ในกรณีที่เขาไม่อยากไปต่อกับคุณ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็ถ่ายอยู่ที่ในครัวเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลย วันนี้ก็ตกทั้งวัน ดูจากท้องฟ้าจะเห็นว่า เมฆ หมอกหนามากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่ม นิดๆ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้กุ้งจะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ในกรณีที่โดน แฟนฝรั่ง ไล่ออกจากบ้าน แต่วันนี้กุ้งจะมาพูดในกรณีที่ ยังไม่ได้แต่งงานกัน และ เรา ไม่ได้อยู่ที่ เยอรมันนะคะ <laughs> โทษทีค่ะ พูดง่ายๆคือเราอยู่ที่ไทยแล้ว เรามา เยี่ยมแฟนที่ประเทศเยอรมัน นะคะ และถ้าเกิดกรณีที่ระหว่างที่เยี่ยมแฟนอยู่ที่เยอรมันนี้ โดนแฟนไล่ออกจากบ้าน กรณีที่ทะเลาะกันรุนแรง เขาทำร้ายร่างกายเรา เราควรจะทำยังไง เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ กรณีที่ถ้าคุณมา ด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือน และแฟนเป็นคนการันตีให้คุณ ถ้าเกิดการทะเลาะกัน ขั้นรุนแรงนะคะ ถ้าเขาเกิดทำร้ายร่างกายคุณ ก็ยังไงก็พยายามเก็บหลักฐานไว้นะคะ โดยการถ่ายรูป จากร่างกายของคุณที่ฟกช้ำดำเขียว เก็บไว้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเขาใช้คำพูดหยาบคายที่ทำให้คุณเสื่อมเสียนะคะ คุณก็ต้องอ ทางที่ดีคือถ่ายคลิปหรืออัดเสียงไว้นะคะ เวลาที่เขา ด่าทอเราเนี่ย ให้เราอัดเสียงไว้ เพราะที่เยอรมันเนี่ยกฎหมายเขา ห้ามใช้คำพูดหยาบคายกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีหลักฐานตรงเนี้ย ฝั่งคนที่เขาด่าเราเนี่ย ก็จะต้องโดนปรับ ได้นะคะ ค่ะ และกรณีที่เขาทำร้ายร่างกายเราเนี่ย เราก็สามารถเอาผิดเขาได้เหมือนกันค่ะ พอเราเก็บหลักฐานแล้วนะคะ ก็อันดับแรกคือไปแจ้งความ หรือถ้าเขาไม่ได้ ทำร้ายร่างกาย แต่เขาเลือกที่จะโยนเสื้อผ้าหรือข้าวของของเราออกจากบ้าน นั่นก็เป็นความผิดเหมือนกันนะคะ ก็เก็บหลักฐานไว้ค่ะ แล้วก็ โทรแจ้งตำรวจก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขา ทำร้ายร่างกายหรือเขา เอาข้าวของของเราโยนออกจากบ้านของเขานะคะ แต่ถ้าเขาทำร้ายร่างกายเราถึงกับเลือดตกยางออกหรือ ฟกช้ำดำเขียวแบบ สะบักสะบอมอะไรประมาณนี้คืออันดับแรกไปที่โรงพยาบาลก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือไปหาหมอตรวจเช็คร่างกาย แล้วก็เอาเหมือนให้หมอออกใบรับรองแพทย์ ออกมาว่าเราอะ รอยฟกช้ำดำเขียวพวกนี้เหมือนเรา โดนทำร้ายมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปแจ้งความ แบบนั้นก็ได้นะคะ จะได้มีหลักฐานเพิ่มเติมตรงนี้เนาะเพื่อที่จะเอาผิดฝ่ายชาย ถ้าเกิดเขาทำร้ายร่างกายคุณ นะคะ คุณไปแจ้งความแล้วเนาะ ทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะหาที่พักชั่วคราว ให้กับคุณ ก่อนที่เขาจะ ดำเนินการเพื่อที่จะส่งตัวคุณกลับ ประเทศไทยนะคะ หลังจากที่คุณดีขึ้นแล้วนะคะ เขาก็จะดูว่าวีซ่าของคุณใกล้หมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดยังไม่ใกล้ วันหมดอายุเนี่ย เขาก็จะให้ฝ่ายชายที่เป็นคนการันตีคุณมาเนี่ย ซื้อตั๋วใหม่ให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้กลับประเทศไทย ไวขึ้นนะคะ แต่ถ้ากรณีที่คุณกับแฟนทะเลาะกันแต่ไม่ถึงกับขั้นลงไม้ลงมือแต่เขาไล่คุณออกจากบ้าน ถ้าเขาเอ่ยปากไล่บ่อยๆแล้วคุณรู้สึกอัดอัดคุณไม่อยากอยู่ต่อ แนะนำว่า ให้คุณพูดกับแฟนดีๆและขอแฟนไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนของคุณนะคะ หรือไปอยู่กับญาติถ้าคุณมีญาติในเยอรมันหรือคนรู้จักที่อยู่ในเยอรมันขอไปอยู่กับเขา แล้วก็ พอถึงวันหมดอายุของ วีซ่าที่คุณมาเนาะ คืออันนี้กรณีที่คุณยังไม่อยากกลับคุณอยากจะเที่ยวต่อที่เยอรมันนะคะในความหมายของกุ้งเนาะ แต่ถ้ากรณีที่คุณไม่มีคนรู้จักเลยที่เยอรมันคุณไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเขาเอ่ยปากใกล้คุณบ่อยๆ แนะนำว่า อขอให้เขาเลื่อนตั๋วกลับ ให้คุณเร็วขึ้น เลื่อนตั๋วไฟล์บินให้คุณเร็วขึ้นเพื่อที่จะกลับเมืองไทยเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่า คุณกับเขาไม่อยากจะ อยู่ด้วยกันต่อไปแล้วนะคะ ให้คุณคุยกับเขาดีๆ จะได้ไม่เกิดการทะเลาะ กันใหญ่โตไปกว่านั้นนะคะ จะได้ไม่นำพาไปถึงการใช้คำหยาบหรือการทำร้ายร่างกาย แต่ถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่ในประเทศเยอรมันเนี่ย กุ้งแนะนำว่าให้ญาติพี่น้องของคุณการันตีมาเที่ยวที่เยอรมัน แล้วค่อย ไป ทำความรู้จักหรือว่าไปอยู่กับแฟนของคุณดีกว่าในเยอรมันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดการทะเลาะกัน คุณไม่ต้องง้อเขา คุณกลับมาอยู่กับญาติได้ แล้วถึง ถึงวันหมดอายุของวีซ่าคุณค่อยบินกลับไป แบบนั้นก็ได้ จริงๆอ่ะมันจะดีกว่า save save เรากว่านะคะ อีกอย่างถ้าเขารู้ว่าเรามีญาติมีอะไรที่เนี่ยเขาจะเกรงใจเรามากขึ้น อีกอย่างคือเขา เห็นว่าเราอ่ะ ไม่ต้อง พึ่งเขาเพื่อที่จะบินมาที่นี่เพื่อที่จะมาเยี่ยมเขาหรือมาหาเขานะคะ เขาก็จะมีความเกรงใจเรามากขึ้น นะคะ หรือถ้าคุณมีทรัพย์หรือกำลังมากพอที่จะทำวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อ ที่จะมาเที่ยวเยอรมัน แบบ การันตีตัวเองมาคุณมีรายได้เพียงพอ ก็แนะนำให้ทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็การันตีตัวเองมาดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่า คุณมาเที่ยวที่เยอรมันแล้ว เกิดการทะเลาะกันกับแฟนคุณ คุณก็สามารถที่จะเที่ยวหรืออยู่ต่อที่เยอรมันได้จนกว่าวีซ่าคุณจะหมด นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณมาวีซ่าเยี่ยมเยือนแล้วแฟนคุณเป็นคนการันตีทุกอย่างให้คุณมาเนี่ย เขาสามารถยกเลิกวีซ่าของคุณได้ในกรณีที่เขาไม่อยากไปต่อกับคุณ นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะที่คิดอยากจะ มาเที่ยวหาแฟนที่เยอรมันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เจอคนที่ดีคนที่รักจริงนะคะ ยังไงกุ้งก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่รักทางไกลเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกยังไงก็ติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวกุ้งขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะพอดีลูกเพิ่งหลับเนาะก็เลยแวะมาทำคลิปสักนิดนึงนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ